สวัสดีครับผม ผมจินจากช่อง DHR นะครับ แล้ววันนี้เรามาทำเทปพิเศษครับ วันนี้จะพูดเรื่องของ Vector นะครับผม Vector Scope เนี่ยไม่เหมือน Scope ของตัว Palette กับตัว Waveform นะครับ Palette กับ Waveform นี่เขาบอกความสว่างได้ใช่ไหม แต่ตัว Vector เนี่ยครับไม่ได้บอกความสว่างนะครับ ตัว Vector จะบอกเฉพาะความสด กับเฉดสีครับ อ่าความสดก็คือ saturation เฉดสีก็คือ hue นั่นเองนะครับ เหมือน Dusty Hue Room ช่อง DHR นั่นเอง ในเวกเตอร์เนี่ยครับกลมๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีบล็อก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 เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ใช่ไหมครับไอ้พวกเนี้ยครับก็จะแทนสีแต่ละสีครับถ้าใครจำไม่ได้ว่าสีตรงไหนอยู่ตรงไหนจำวงล้อสีให้ได้ครับจำวงล้อสีที่เราใช้ย้อมสีนี่แหละครับสีมันกับเวกเตอร์เหมือนกันเปี๊ยบเลย อาร์ จี บี ซี เอ็ม วาย นะครับซึ่ง มันจะมีกรอบตรงเนี้ยเราจะเรียกว่า broadcast safety ด้วยครับห้ามเกินจากขอบเด็ดขาดห้าม sat เกิน sat ก็คือ ค่าของเวกเตอร์นะครับถ้ามันพุ่งออกมาจากตรงกลางเยอะเท่าไหร่ก็แสดงว่า sat มันเยอะเท่านั้นนะครับถ้าพุ่งออกมาจากตรงกลางน้อยก็แปลว่า sat น้อยนะครับซึ่งถ้ามันพุ่งเกินไอตัว broadcast safety นะครับเวลาเอาไปฉายทีวีหรือเอาไปฉาย ระบบ เจ็ดศูนย์เก้า หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะฉายไม่ได้นั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นให้ระวังตรงนี้ด้วยอย่าให้ sat เกินนะครับแล้วก็ความลับอีกอย่างก็คือสำหรับหลายๆโปรแกรมเนี่ยครับเขาจะมีจุดจุดหนึ่งครับอย่างเช่น davinci Resolve นี่ลองกดตามมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า skin tone indicator line นะครับหรือว่าเส้น skin tone นั่นเองพูดง่ายๆคือเส้น skin tone นั่นเองซึ่งใช้ได้กับมนุษย์ทั้งโลกนะครับหมายความว่าอะไรทั้งโลกหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนยุโรปคนแอฟริกันใช้ได้หมดเลยครับ ใช้ skin tone เส้นเดียวกันเลย สิ่งนี้เออเป็นความลับทุกคนอาจจะยังไม่รู้คือไม่ว่าจะเป็นคนเอเชียคนยุโรปคนแอฟริกันนะครับใช้ hue ใช้เฉดสีตัวเดียวกันครับ แต่ค่า sat กับค่า luminance ไม่เท่ากันนั่นเองอย่างเช่นคนเอเชียอาจจะค่า sat เยอะหน่อยเพราะว่าผิวดูอิ่มใช่ไหมแล้วก็ค่า luminance ก็คือค่าความสว่างเนี่ยเยอะอ่ะถ้าเป็นคนยุโรปอาจจะค่า sat น้อยลงเพราะว่าผิวเขาไม่ค่อยออกสีเยอะใช่ไหมเป็นขาวๆแต่ค่า luminance สูงอะไรเงี้ยคนแอฟริกาก็เปลี่ยนค่า luminance เปลี่ยนค่า sat ไปนะครับซึ่งนั่นแหละครับก็คือ key นั่นเองแต่ hue นะครับเฉดสีเป็นเฉดสีเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นเส้น skin tone indicator เนี่ยใช้ได้หมดเลยนะครับและนั่นก็คือความลับของ vector นั่นเองนะครับก็ถ้าใครไม่เข้าใจหรือมีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปหรือไปถามผมที่เพจ JinnDHR ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะเพิ่มกำลังใจให้ผมนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับติดตามรอคลิปดีๆจาก JinnDHR ได้แล้วเดี๋ยวเราเจอกัน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ